สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมในรอบนี้ช่วงก่อนเที่ยงนะครับอัดคลิปอยู่ก็ประมาณใกล้ๆจะ สิบโมงแล้วอีก สิบ นาทีเนาะ ทุกคนครับกิจกรรมในวันนี้ทั้ง MotoGP และก็ World Superbike ยังคงมีให้ได้รับชมนะครับติดตามความเคลื่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่างแบบรวดเร็วทันใจได้ใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP กันนะครับแต่วันนี้จะหยิบยกประเด็นของ World Superbike มาเล่าเพราะว่าเกิดสิ่งที่แบบว่าของนะคือน่าเสียดายกับแฟนๆโดยเฉพาะแฟนๆของ BMW ในเมื่อวานนี้นะครับนั่นก็คือข่าวร้ายของ Toprak Razgatlioglu นะครับนักแข่งที่เป็นซูเปอร์สตาร์อยู่ในตอนนี้ใน World Superbike เพราะว่าคะแนนของเขานั้นขึ้นนำคนอื่นแบบโอ้โหแบบขึ้นแบบมาแบบเหนือๆนะครับการฝึกซ้อมในรอบแรกก็ชัดเจนเมื่อวานนี้ บี เอ็ม ก็ถือว่ามาดีแต่นะครับใครจะไปคิดว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นในการฝึกซ้อมรอบที่สองครับ เอฟ พี สอง ลงสนามไปแค่แป๊บเดียวเจ้าตัวไปพลาดล้มในโค้งที่สิบสี่เรียกว่าอาจจะล้มในจังหวะนั้นเหมือนมันจะไม่มีอะไรนะมันก็แค่เป็นการสไลด์นะครับออกไป ถลายออกไปแต่นะครับถลายไปแล้วมันไปปะทะกับ ไปปะทะกับที่เป็นคล้ายๆว่าเหมือนเป็นกำแพง นะฮะที่มันอยู่ด้านในเป็นผนังที่อยู่ด้านในซึ่งมันจะมีความแข็งระดับหนึ่งเอาง่ายๆว่าไอ้เจ้าที่ไปกระแทกไปปะทะเนี่ยมันไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะใช้เบรกรถนะฮะ ปกติสนามแข่งเนี่ย ทุกคนจะนึกถึงนะครับบังเกอร์ที่เขาวางไว้ตาม รอบๆนะครับที่เป็นโค้งที่เป็นจุดที่ คิดว่านะฮะน่าจะมีเหตุมีอะไรเนี่ย ก็จะมียางรถยนต์ ก็จะมี เป็นโฟมอากาศ เป็นโฟมลมง่ายๆนะฮะเป็นเป็น คล้ายๆว่า เหมือนเป็นลักษณะเหมือนถุงลมนิรภัยอ่ะนะครับมันก็จะบรรจุอากาศจากนั้นไปมันก็จะเด้งดึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้จะเป็นแผ่นยางแผ่นอะไรที่มีความนุ่มนะครับไม่ได้มีความแข็งนั่นก็คือจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะคุ้นชินว่าสนามมันต้องเป็นไปในแบบนี้นะฮะแต่จุดนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าสนามแมกนีครอสที่ฝรั่งเศสทำไมจุดนี้ถึงต้องใช้ไอ้วัสดุที่มีความแข็งแบบนี้ล่ะ คืออาจจะมองว่าจุดนี้มันไม่ใช่จุดที่จะต้องล้มต้องอะไรยังไงกันหรือเปล่าส่วนตัวผมมองไปผมก็รู้สึกขัดใจนะครับว่า มันมันน่าจะหมดไปแล้วมั้งการที่แบบว่า ไปกระแทกไปปะทะกับสิ่งที่มันเป็นสิ่งกีดขวางเนี่ยโอเคนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมจะนึกถึงหลายเคสหลายกรณีเข้าใจได้นะครับว่ามันเป็นยุคสมัยหนึ่งฮะ ทีนี้มันเรื่องว่ามันยังไงเหมือนประมาณว่าความปลอดภัยต่างๆทุกคนก็ทราบก็รู้หมดแล้วนะว่าจะสามารถทำยังไงได้บ้างใช่ไหมครับ แม้ว่าจะเป็นเรื่องของยางรถยนต์ของอะไรก็แล้วแต่ขออนุญาตเล่าเรื่องของตรงนี้นิดนึงนะฮะ บางคนเนี่ยถ้าเวลาไปปะทะแล้วเนี่ยระดับความรุนแรงในการกระแทกเนี่ยมันจะไม่แรงแต่มันจะแรงแบบ กรณีที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้คือรถเนี่ยมันไหลเข้ามาทับนักแข่งอีกทีนึงอันนี้ก็มีหลายเคสนะครับที่เจ็บกันไปแต่ถ้าลำพังว่า แค่นักแข่งตัวนักแข่งเนี่ยนะครับพุ่งเข้าไปชนบังเกอร์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามที่เขาเตรียมไว้เนี่ยมันก็จะไม่ได้รับบาดเจ็บมากมายอย่างน้อยก็มีหมวกอย่างน้อยก็มีชุดมีอะไรอยู่มีนะครับแอร์แบ็กมีถุงลมอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะนั่นก็คือเป็นจุดที่มันเป็นจุดอื่นแต่จุดนี้ไม่ใช่ครับ จุดนี้เขาเอาเรียกว่ามันเป็นคล้ายๆอย่างที่ผมบอกฮะคล้ายๆกำแพงคล้ายๆผนังที่มันมีความแข็งระดับหนึ่งเลยเนี่ยไปกั้นไว้ตรงนั้น นักแข่งก็เลยกระแทกเข้าไปปุ๊บตอนแรกก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะก็คือจุกแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทีมงานสตาฟนะครับมีมาชาวมีอะไรเนี่ยเข้าไปประคอง ก็ไปตรวจนะฮะที่ศูนย์การแพทย์ในสนามนะฮะขึ้นรถตรวจแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกหักในในตอนแรกนะกระดูกไม่มีส่วนไหนแตกหักแต่จะมีหลังเนี่ยฟกช้ำนะฮะขนาดว่ามีแอร์แบ็กอยู่แสดงว่า ชนแรงแล้วก็แข็งพอสมควรนะครับ สไลด์ไปฟาดเข้าตรงนั้นเนี่ยนะฮะ แต่นะครับก็ได้ไปตรวจในโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งในประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย พอตรวจเสร็จปุ๊บคราวนี้ปรากฏว่านะฮะทีมหมอทีมแพทย์บอกว่าปอดครับมีรอยรั่ว แต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่มันก็เขาเรียกว่าภาวะปอดแฟบอ่ะ คือพอมันมีรอยรั่วแล้วทีนี้มันจะมีอากาศเข้าไป พอมีอากาศเข้าไปก็เป็นสิ่งที่ ไม่ดีงามแน่ๆฮะก็คือสุดท้ายนะครับออกมาประกาศว่าถอนตัวจากการแข่งขันในคราวนี้ โอ้น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะไล่เรียงรายละเอียดนะครับนี่คืออัปเดตนะฮะว่าโอเคเขาแข่งไม่ได้นะสรุปนะแต่ทีนี้เราจะมาวิเคราะห์แจกแจงตัวเลขให้ฟังโอกาสที่เสียไปนะครับมากน้อยเพียงใดยังไงกันบ้าง ตอนนี้หนึ่งสนามหนึ่งสนามมันจะมีหกสิบสองแต้มฮะ ก็เป็น race ที่หนึ่ง race ที่สอง race ว่ายี่สิบห้าแต้มแล้วก็ Superpole race อีกสิบสองแต้มก็จะเป็นหกสิบสองแต้มตอนนี้ส่วนต่างของ Toprak นั้นขึ้นหน้านิโคลบูเลกาอันดับที่สองนะครับนักแข่งจากดูคาติหมายเลขสิบเอ็ดเนี่ยอยู่เก้าสิบสองแต้ม นั่นหมายความว่าสมมุติคิดเล่นๆนะสมมุติว่าตอนนี้คือ Toprak เสียแน่ๆไปแล้วเสียไปแล้วเนี่ยหกสิบสองแต้ม แต่จะเสียให้ใครบ้าง ถ้าเสียให้ บูเลกาคนเดียวสมมุติว่าบูเลกาเนี่ย ชนะหมดเลยนะทั้งสาม race นะครับซึ่งสองรอบที่มีการฝึกซ้อมเนี่ยบูเลกาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็จะทำให้ส่วนต่างจากเก้าสิบสองเนี่ยลดลงมาเหลือแค่สามสิบแต้มเท่านั้นเอง โอ้โหนะฮะคราวนี้บันเทิงเลยล่ะครับ แต่นะครับถ้าเกิดว่าหกสิบสองแต้มเนี่ยมันไปแบ่ง ไปแบ่งให้คนนั้นคนนี้บ้างนะฮะซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าจะแบ่งให้ใครเนี่ยนะ ก็จะเป็นการดีกับเขา นะครับจะเป็นการดีกับเขา คือถ้าถ้าบูเลก้าไม่แบ่งให้ใครเลยเหมาหกสิบสองแต้มเนี่ยอันนี้จะทำให้ขยับใกล้แต่ถ้าสมมุติเล่นๆว่าบูเลก้าก็อาจจะเอาไป สามสิบ แต้มอ่าหรือครับอีก สามสิบ แต้มอาจจะแบ่งให้ใครอีก ห้า แต้ม สี่ แต้มอาจจะแบ่งให้ใครอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะช่วย support ไปได้หน่อยนึง นะครับซึ่งนะครับที่ทำผลงานได้ดีก็นอกจากบูเลก้านะครับ แต่ดีกว่านั้นก็คือ BMW นี่เลยมันเลยทำให้แฟนๆของเขาก็น่าเสียดายตรงที่ว่ามาเจ็บมาพลาดตรงที่สนามที่ บี เอ็ม นี่มามาดี คือปกติเนี่ยเราจะได้เห็นว่า บี เอ็ม ก็มาดีแทบจะทุกสนามนะฮะแต่จะเป็นเขาหลักๆใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ แม้จะไม่มีเขาในรอบที่สองนะครับก็ยังมีไมเคิลฟานเดอร์มาร์กกาเลเกอร์รอบก็ดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานเนี่ยในรอบแรก เอฟ พี หนึ่ง เนี่ยทุกคนมันเป็น มันเป็นสถิตินะครับใหม่ที่เกิดขึ้นว่า BMW เนี่ยในรอบ สิบสอง ปีนะครับที่ไม่เคย ทำการลงสนามไม่ว่าจะเป็น session ไหนก็แล้วแต่นะที่สามารถยืน หนึ่ง สอง สาม ได้ เมื่อวาน Toprak มานะครับแล้วก็ตามหลังเข้ามา ศูนย์จุดสาม กว่าๆก็เป็นกาเลเกอร์รอฟ ตามหลังเข้ามา ศูนย์จุดหก กว่าๆก็เป็นไมเคิลฟานเดอร์มาร์ก เนี่ยครับ แล้วก็สกอตเรดดิ้งก็อยู่ในอันดับที่เก้าในหมายถึงในรอบแรกนะตามหลังอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กว่าวินาทีครับ นี่เป็นครั้งแรก ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเสียตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะทำให้ส่วนต่างมันขยับเข้ามาแต่ใดๆแล้วก็ตามเขาก็ยังคงมีคะแนนนำอยู่แต่นะครับ ก็น่าเสียดายอย่างหนึ่งสถิติ สถิติที่เขาเก็บมาได้แบบว่าชัยชนะต่อเนื่องเนี่ยยาวนานที่สุดในตอนนี้เขาเป็นเจ้าของสถิติอยู่นะครับของ World Superbike นี่เป็นเป็น all time นะฮะ ก็คือ สิบสาม race ติดกัน ก็ต้องหยุดสถิติลงเท่านี้ครับ ก็จะต้องไปนับใหม่ละจากนี้ไป นะฮะจะต้องต้องไปนับใหม่ ซึ่งนี่ก็เรียกว่ามันก็เลยครึ่งทางมาแล้ว ก็น่าจะลำบากนะครับที่จะมาไปทำสถิติได้เทียบเคียงกับ สิบสาม race ในที่ผ่านมานะครับอ่านั่นก็คือเป็น ความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่นะครับในตรงนี้นะฮะ เรื่องของอาการปอดอาการอะไรเนี่ยมันจะส่งผลในระดับไหนยังไงบ้างผมก็ไม่มีประสบการณ์นะเอาตามจริงให้ทุกคนแต่เข้าใจว่ามันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน ถ้าวัดจากนักแข่งที่เคยมี ไม่ได้ว่าถึงขั้นปอดรั่วนะครับแต่ก็อาจจะหนักกว่านี้ก็มีนะครับหรือว่ามันช้ำอะไรอย่างโปสปาโกโรนะฮะในปีที่แล้วอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือต้องพักยาวเลยนะ พักยาวนะครับเพราะว่า เกี่ยวกับปอดมันเป็นเรื่องของการหายใจ แล้วการแข่งรถเนี่ย แบบว่าการหายใจที่ถือเป็นสิ่งสำคัญนะฮะมันเหมือนมันไม่เหมือนกับกีฬาอย่างอื่นนะฮะที่พอแข่งเสร็จปุ๊บใช้เวลาใช้แรงใช้เวลาออกแรงออกอะไรเต็มที่อยู่อาจจะไม่กี่วินาทีไม่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็จะได้พักได้อะไรแต่การแข่งรถเนี่ยแทบจะไม่ได้พักเลยนะฮะ จะต้องใช้แรงอยู่ตลอดประมาณห้าสิบนะครับเกือบเกือบชั่วโมงอะฮะห้าสิบนาทีเกือบเกือบชั่วโมงอะในแต่ละเรสเนี่ย ดังนั้นมันก็เลยถือว่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนเป็นอะไรที่เสี่ยงผมก็ไม่แปลกใจนะครับที่ ที่หมอทีมแพทย์เนี่ยเขาจะไม่อนุญาต คือเขาใช้คำว่า เป็นปอดรั่วนิดหน่อยเล็กน้อยไม่ได้มากครับแต่เขาไม่ได้มาระบุว่ามัน ปริมาณขนาดไหนเขาแค่บอกว่ามันไม่เยอะแต่อย่างที่บอกไปนะว่า มันละเอียดอ่อน นะดังนั้นจะประมาทไม่ได้นะครับก็เลยเรียกว่าไม่อนุญาตให้ลงแข่ง อีกสองสัปดาห์ครับจะไปเจอกันที่สนามในอิตาลีฮะ ก็ คิดว่าจะทันไหมสองสัปดาห์เนี่ยไอ้ผมว่าทันเนี่ยทันอยู่แต่ภาวะแทรกซ้อนอะไรต่างๆมันจะมีแค่ไหนอันนี้เรายังไม่ทราบยังไม่รู้ฮะ แต่เบื้องต้นที่ผมฟังดูบางท่านอาจจะไม่เข้าใจอาจจะบอกว่าโอ้เข้าโคม่าเขาเข้า ไอ ซี ยู เข้านู่นนี่นั่นเหรอทำไมถึงแบบนี้ไม่ไม่ขนาดนั้นนะ เขายังคงลุกขึ้นได้ปกติเดินอะไรได้ปกติเหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าอยากจะบอกทุกคนสื่อกับทุกคนว่าปอดมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญคือมันเกิดอะไรขึ้นเล็กๆน้อยๆมันมันยังมันยังได้แต่กับปอดเนี่ยมันมันอาจจะมองว่ามันต้องหายใจมันต้องอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ถ้าแขนหักถ้านิ้วหัก ฟกช้ำดำเขียวเนี่ยมันยังพอกัดฟันได้อยู่แต่กับเรื่องปอดเนี่ยมันอาจจะระดับความซับซ้อนระดับความเสี่ยงมันจะไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะครับทุกคนดังนั้นก็หวังนะครับว่าเขาจะหายดีนะฮะจะได้กลับมาเรียกว่าการแข่งขันแน่นอนนะว่าสีสันที่หลายๆคนติดตาม World Superbike ในตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามาจากผลงานอันร้อนแรงของเขานะทุกคนแต่นั่นแหละครับถึงได้บอกทุกคนตลอดว่าสองล้อเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนนะ มันพร้อมที่จะเกิดเหตุกับทุกคนได้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักแข่งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในขณะนั้นหรือคนจะเป็นคุณจะเป็นนักแข่งที่อยู่ท้ายแถวตลอดเนี่ย โอกาสที่จะล้มเนี่ยมันมีทุกคนแต่จะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีแตกต่างกันออกไปทุกคนลงสนามไปทุกคนก็ต้องเรียกว่ายอมรับกับผลเสี่ยงตรงนี้นะครับความเสี่ยงนะว่ามันจะเกิดขึ้น นะทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาจะมีการคุยกันเรื่องของความปลอดภัยไหม ตามจริงถ้าเป็นผมนะครับมีหน้าที่ในตรงนั้นเนี่ยผมก็ต้องหยิบยกขึ้นมาคุยแล้วเอาจริงๆผมไม่ รู้สึกว่ารู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับที่มันจะมีลักษณะนี้แล้วถือว่าเป็นอุทาหรณ์เลยครับกับสนามแข่งอื่นๆนะฮะ คืออย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าถ้าใครที่ติดตามการแข่งขันมานานๆนะครับ สิบกว่าปียี่สิบ สามสิบปีลงไปเนี่ยจะได้เห็นว่าสมัยก่อนนะบางทีมีกำแพงมีอะไรอยู่ข้างสนามเลยนะฮะนักแข่งชนตู้มไฟลุกไปท่วมอะไรต่างๆโอ้โหแบบ หนักหน่วงอ่ะ แต่พอมันมีเหตุมันมีเหตุมาปุ๊บเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยก็เลยมีการต้องคุยกัน พอเกิดเหตุแต่ละทีก็ต้องหยิบมาคุยกันว่าเฮ้ย จะหาทางแก้ไขป้องกันยังไงทำไมจะต้องมีตรงนี้เอาออกได้ไหมเอาสิ่งนั้นออกไปเอาสิ่งนี้เข้ามาทดแทน ได้ไหมมันจะเป็นไปในแบบนี้นะฮะ ดังนั้น ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นไปยังไงกับที่ แมกนีคอส นะครับแต่ตามจริงต้องมีนะ จะต้องมาพิจารณาว่าอย่าไปมองว่าจุดนี้คนไม่ค่อยล้มว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเก็บสถิติเก่าคือมันไม่ควรที่จะเป็น กำแพง มันไม่ควรที่จะเป็นอะไรที่มันแข็งๆมันไม่ควรที่จะเป็นผนังเป็นอะไรทั้งนั้นนะฮะทุกคนแม้กระทั่งป้ายโฆษณาเนี่ยเขาก็ยังมีการกำหนดนะครับว่ามันแข็งมันหนามันบางมันขนาดไหนยังไงกันบ้างเพราะว่ามันมีเหตุนะครับที่นักแข่งชนไหลไปชนป้ายโฆษณาแล้วก็เจ็บเหมือนกัน ดังนั้นนะครับก็พยายามใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มันจะเรียกว่า ก็คือชนแล้วทะลุไปเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะไม่ได้ว่าชนเบอร์ปั้งอยู่กับที่อะไรเงี้ยแต่เมื่อวานนี่มันโอ้ไม่ใช่นะฮะเมื่อวานนี้มันลักษณะแบบว่าแข็งพอสมควรเลยทีเดียวนะครับกับไอ้เจ้าผนังกำแพงที่อยู่ด้านในตรงนั้นนะครับที่ถลายเข้าไปชนนะฮะทุกคนก็หวังว่าทางสนามทางผู้จัดนะครับทาง เอฟ ไอ เอ็ม นะฮะ หรือแม้กระทั่งทางดอน่านะครับเจ้าของ World Superbike ด้วยเหมือนกันเนี่ยจะไม่ปล่อยผ่านกับเรื่องนี้นะฮะเรื่องความปลอดภัยของนักแข่งเป็นสิ่งที่ควรจะมาก่อนนะครับ Safety First นะ คือความมันความเร้าใจในเกมในสนามตรงนั้นมันสำคัญก็จริงนะครับแต่ผมมองว่ายังไงซะสำคัญอันดับแรกเลยก็คือความปลอดภัยของนักแข่งทุกๆคนนะครับนักแข่งทุกๆคนโอเคแม้ว่าจะ ไม่สามารถ save ให้ได้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรอกครับเข้าใจอยู่แต่บางสิ่งบางอย่างมันปรับปรุงมันแก้ไขได้นะครับทุกคนเอานะครับก็เกม World Superbike ในวันนี้จะเหลือการฝึกซ้อมอยู่รอบ เอฟ พี สาม นะแล้วก็จะมีการ Qualify Super Pole แล้วก็จะมี race ที่หนึ่งในวันนี้นะครับกิจกรรมก็ MotoGP เขาจะถ่ายทอด Sport ที วี สอง แล้วก็ ที เอ็น ที Sport สอง แต่นะฮะ World Superbike เขาจะถ่ายทอด Sport ที วี ก็ต้องขอบคุณ Sport ที วี นะครับทั้งหนึ่งทั้งสองเลยนะครับในสุดสัปดาห์นี้ที่ให้ชมนะฮะอ่าก็ทั้ง World Superbike และทั้ง MotoGP สะดวกเวลาไหนก็เข้าไปรับชมการฝึกซ้อมนะครับ MotoGP ในวันนี้ก็จะมีการ Qualify มีการ Sprint Race กันด้วยนะฮะแล้วก็ทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางยังไม่ได้ตัดสินนะฮะว่าใครจะเข้า คิว หนึ่ง คิว สอง ยังไงกันบ้างนะฮะในแต่ละรอบเนี่ยเช็คเวลาได้ใน Facebook Fanpage หรือไม่ก็เช็คได้ในตรงนี้นะครับในหน้าชุมชนที่ YouTube นะครับช่องนี้แหละนะฮะเลื่อนเลื่อนเลื่อนเข้าไปเช็คกันดูได้นะครับทุกคนเอานะครับกิจกรรมในคืนนี้ถ้าดินฟ้าอากาศเป็นใจเราคงได้มาไลฟ์สดคุยกันในส่วนของการคุยกันหลังเกมไม่แน่ใจว่าใครจะประสบความสำเร็จใครจะชนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาฉลองชัยให้กับทุกๆคนนะครับทั้ง MotoGP ทั้ง World Superbike ในกิจกรรมไลฟ์สดก็น่าจะประมาณไม่เกินสามทุ่มละผมว่านะใครว่างใครสะดวกก็มาเจอกันกับผมได้นะครับจะมีการวิเคราะห์ออกมาเรื่อยๆนะครับน่าจะ สองสาม รอบเพราะว่ากิจกรรมมันก็แน่นในวันนี้นะเพื่อนๆอาจจะได้เจอกับผมในรูปแบบของพอดแคสต์นะครับในอาจจะเป็นในช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงไลฟ์สดช่วงอะไรก็ว่ากันไปตามที่เรานัดกันไว้แต่ที่แน่ๆ Facebook Fanpage จะมีข่าวมาเสิร์ฟมาวิเคราะห์ให้ฟังตลอดทั้งวันแน่นอนฝากไปติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ